โอ้ ดาราเงินล้าน
เห็ดจ้า เห็ด เห็ดยูคาค่ะ เห็ดยูคา สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้เราได้เห็ดยูคามาค่ะ แม่ชั่งแม่แล้ว บุญเด็กกิโล ขอไหน ไม่ เอาตอนที่ยังไม่ได้ต้มนะ อันนี้เห็ดโลกว่านะคะ ทุกคน สวยมากเลยนะคะ นี่เอาไปจิ้มน้ำพริกอร่อยมากเลยค่ะ เห็ดจ้า เห็ด อันนี้เราก่อไฟด้วยเตาถ่านเตาฟืนนะคะ เห็ดค่ะ